ทุกคนคะ วันนี้มาซื้อลูกทับทิมนะคะ มาจาก
ครับจริง
มาจากอเมริกา นี่หนึ่งลูกนี่สี่ดอล
ซีดอน
สี่ดอลเนาะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ New World Supermarket นะคะกำลังช้อปปิ้งอยู่ อยู่กับคุณมอน นี่คุณมอน เพื่อน <laughs> คุณมอนเป็นพนักงาน New World มาจากเอ่อ
ยูโว
อ่าจังหวัดกาญจนบุรีเนาะคุณมอนเนาะ
กาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ถ้าว่างๆมาเที่ยวนิวซีแลนด์
ก็ น่ะคุณมอนชวนมาเที่ยวนิวซีแลนด์สวยเนาะ
อ่าเรามีบ้านเรามีบ้านส่วนตัว
มาพักที่บ้าน ว่าพักพักฟรีด้วยนะคุณผู้ชมใจดีคนใจดี
อ่า อ่าพักฟรีเนี่ย ทำมาเลยยินดีต้อนรับ
<laughs> คือคือเราก็ทำงานในเดอะมอลล์อยู่ใกล้ๆกัน
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ มาทักกันทุกวัน <laughs> มาช้อปปิ้งหลังจากเลิกงาน อันนี้อันนี้มาจากไหนเนี่ยทำไมแพงแค่
เนี่ยมามาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะ ตอนนี้ยังแพงอยู่นะ
อ่ามาจาก
ที่ไปไปที่ไปนั่นน่ะ แค่เจ็ดดอลเอง
ออสเตรเลียเนาะ
อืม อันนี้สิบสองดอลแพง
อืม เออตัวนี้ยังแพงอยู่
อืม แต่ว่ามันไกลไงโอเค
อืม
ช้อปปิ้ง
เออปีนี้ไม่ไม่อร่อยไม่หวาน
ยังไม่หวานยังไม่ยังไม่ถึงเวลาแบบมันมัน
เออ ไม่อร่อยเลย
ยังไม่ร้อนเนาะ
อ่ายังไม่ร้อนถ้าร้อนก็อร่อย
ค่ะ เนี่ยบรรยากาศในซูเปอร์นะทุกคนมาซื้อผลหมากรากไม้ค่ะหลังเลิกงานค่ะทุกคนนี่ส้มนี่กิโลละเนี่ยห้าจุดสี่สี่เก้านะ ก็ไม่แพงมากนะ แต่ถ้าหกดอลเจ็ดดอลเนี่ยถือว่าแพง อันนี้ก็โหกีวีเขียวเนี่ยแบบก็แปดดอลแล้วนะทุกคน กิโลละ ถือว่าแพงนะคะ ถ้าไม่แพงก็คือประมาณสี่ห้าดอลอย่างบอกแหละ นี่ Apple Gala มาดู Apple Gala ค่ะทุกคน Apple Gala อันนี้กิโลละ เออ เราซื้อไปแล้วกิโลละสามดอลไม่แพง ส่วนตัวนี้ก็ยังแพงอยู่เขียวก็เขียวเนี่ย ลูกลูกแพรเนี่ยหกดอลยี่สิบเก้านนเออเออเอาส้มนิดนึงนะ เลือกส้มให้หน่อยค่ะ เอาสักประมาณหนึ่งกิโล อันนี้มาจากไหนส้มเนี่ย
อืม มาจากออสเตรเลียเหมือน
นี่สิ อ๋อออสเตรเลียเหรอ
เออโซมนี่ต้องจากแบบนี้
อืม อันนี้ด้วยเนี่ย
อืม
ให้คนขายเลือกให้นี่แหละ คุณมอนมาอยู่ที่นิวซีแลนด์นานแล้วค่ะ คุณผู้ชมทำงานอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ
นิวซีแลนด์ยี่สิบสี่ อยู่นี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ปีแล้ว
ยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีก
<laughs>
<laughs>
มาประเทศนี้มาอยู่มาอยู่ที่นี่มันดี
ใจดีใจดีบอกว่า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวนิวซีแลนด์อ่ะ มาพักบ้านแกได้
เนี่ย
ฟรีพะนะ
นี่เลย
ใจดีค่ะ อืม
บ้านอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหมคนใจดีก็อย่างนี้แหละ อืม อันนี้นะโอเค
เห็นไหม
พอพอ
อืม
thank you โอเค เดินไปเรื่อยๆช้อปปิ้งอ่ะอันอันอันนี้มาจากออสเตรเลียใช่ไหมแตงโมอ่ะ
อืม แตงโมมาจากออสเตรเลีย
ลูกใหญ่มากเลยนะ
เออไม่หวานเลยไม่มีเวลามันไม่ใช่เวลา
โอ้ยวันวันนั้นซื้อไปชิ้นหนึ่งหวานอยู่
เอาหวานอยู่ดูดิ
ดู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 คุณผู้ชมดูแบบลูกใหญ่มากเลยใหญ่แบบ
ดูดิไม่เออไม่ดี
กี่กิโลก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดีเลย
เออเออมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแหละ
เออเออ
เนาะ
รอ
ตกตกกิโลละเดี๋ยวก่อนกิโลละแปดดอลเนาะ
เออ เออ
กิโลละแปดดอลเนี่ย
รอ
พอหั่นออกมาแล้วอันนี้
รอที่ซิมบาอีนิวซีแลนด์มัน
สิบสอง มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
หวานดี ในออสเตรเลีย
รู้ไหมว่าลูกหนึ่งเท่าไหร่ชั่งให้ดูหน่อยได้ไหม
ลูกหนึ่งเนาะโดยโดยประมาณ
ถือถือไหวไหมเอานี่ออกก่อนนะมันจะช้ำคืออยากรู้ว่ามันใหญ่มากเลยคุณโชว์คุณผู้ชมว่าอุ้ยแตงโมยักษ์อ่ะ
โดยประมาณ เนี่ย เจ็ดอ่าเจ็ดกิโล
ลูกนั้นใหญ่กว่านี้อีกลูกนั้นใหญ่กว่าอีกอุ้ย
เจ็ดกิโลโดยประมาณ
ปื๊ดเจ็ดแปดกิโลพนะคุณผู้ชม
เออ
ปื๊ดแบบใหญ่แล้วเดี๋ยวไปชั่งมาชั่งดูตีเป็นราคาให้หน่อยนะ
มาลูก โอ้
อุ้ยเท่าไหร่ นี่กิโลเนี่ย
สิบสิบกิโล
ปื๊ดคุณผู้ชมสิบกิโลเลย สิบ
สิบกิโล
แปดสิบเป็นแปดสิบเหรอ
อ่า
แปดสิบ
โดยประมาณ
แปดสิบดอลเกือบร้อยเลยเหรอปื้อเอาเอาลงไม่ได้เลยคือคืออยากจะรู้เฉยๆเพราะมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม อืมเจ็ดกิโล
เอาเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถือถืออันนี้ให้หน่อยขออุ้มหน่อยไม่เคยอุ้ม <laughs> ถือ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 กล้องให้หน่อยถือถือโอ้คุณผู้ชมปื้อแตงโมใหญ่พวกนี้ สิบกิโล
สิบกิโลสิบกิโล
ไม่เคยเห็นนะน่ะ เขาคืนไหม
มามามาดอ
อันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่กว่าเนี่ย
อ๋อมันนะ โอ้ ไม่เอา
สิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่ป่ะสิบเอ็ด
อ่าอ่าอ่าใช่
โอ้โห
ใช่ใช่
สิบเอ็ด โอ้ my god
อ๋อมันใหญ่มาก
เขาเขาเขาเลี้ยงยังไงไม่รู้อะเลี้ยงไม่ได้ใหญ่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 มากจริงๆเลย
อ่า เนี่ยส้มโอส้มโอใบละ
อืม เออส้มโออร่อยอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ซื้อหรอก
อ่ามันอร่อยมันชอบ
มันก็โอเคอยู่แล้ว อืม อันนี้อันนี้มาจากเอ ฟิลิปปินส์เนาะ
นี่มาจากฟิลิปปินส์
แต่ว่ามันมันขมอ่ะ
นี่นิวซีแลนด์
อ่ะลูกอะไรนะเขาเรียกลูกอะไรนะ
เอาละเอ่อเพียเนี่ย
เออเออเออลูกเอาลูกหนึ่งเอาลูกสวยๆที่ลูกหนึ่ง
นาชี นาชีนาชี
อ่านานาชิเนาะ
อ่า
เอาใส่ถุงให้หน่อย <laughs> มาซื้อผลไม้หลังเลิกงานพี่น้อง
นี่
ลูกค้าหลายตัดมันเลย
ตามาริโล
อืมเอาลูกเดียวก็พอ
ตามาริโล
อืมอืม นี่คือมะนาวเขียวมะนาวแป้นมะนาวเขียว
มะนาว
อันนี้โลละสิบดอลนี่แพงมากเลยนะเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่กล้าซื้อเลยนะ
อืมเอาเอามะนาว
กีวี <laughs> โอ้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  โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวไปจะเอากล้วยก่อน กล้วย เอากล้วยก่อน กล้วยสักหวีก่อน
เอามะนาวไหม
ไม่เอามะนาวที่บ้านมี เนี่ยกล้วยทุกคนเนี่ยแหละ ราคากล้วย ประมาณสี่ดอลห้าดอลนี่แหละ เอาที่มัน มันอะไรนะ มันทั้งเขียวทั้งสุกเนาะ เอาที่มันเหลืองนิดนึง ได้กินเลยตอนเย็น อืม โอเค อันนี้อันนี้ โอเค โอเคนะทุกคนนะ นี่คือแผนกไอ้ ผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นแต่ว่า เดี๋ยวขอยุติ ไว้แค่นี้ค่ะ